สวัสดีค่ะ วันนี้เอ๋อยู่กับแปลงที่ดินสวยวิวเขานะคะ พื้นที่ถมแล้วเรียบร้อยนะคะ มีการจัดล็อก แบ่งเป็นล็อกทั้งหมด 5 แปลงนะคะ 5 แปลงนะคะ ก็สามารถ ดูวิวเขาได้ทุกแปลงเลยนะคะ นี่ วิวเขาข้างหลังสวยมาก มีเพื่อนบ้านแล้วนะคะ เพื่อนบ้านประมาณ3หลังอยู่ฝั่งนู้น นะคะ มีไฟ มีประปา ประปาเป็นประปาหมู่บ้านนะคะ น้ำไฟไม่ต้องห่วง บรรยากาศดีธรรมชาติค่ะ แล้วก็บอกไว้ก่อนว่าเวลาฝนตกนี่หมอกลงสวยมาก ถ้าเห็นรูปที่ลงนะคะ ที่เป็นรูปที่โพสต์เนาะ ก็จะเห็นนะคะว่าเป็นหมอกสวย ใครสนใจทำเป็นรีสอร์ท บ้านพักโฮมสเตย์ หรือ จะทำเป็นลานกางเต็นท์ก็ได้นะ วิวสวยเห็นเขา จัดตกแต่งหน่อยนึงเลิศเลยค่ะ พื้นที่กว้างขวางมากดูสิ นะ ด้านนี้ก็มีเขานะคะ เขาลูกเล็ก ทางนู้นจะเป็นเขายาวลูกใหญ่ พระอาทิตย์จะตกทางนู้นพอดีเลย ยามเย็น เห็นวิวเขากับพระอาทิตย์ตก สวยงามค่ะ สนใจสอบถามได้นะคะ มีทั้งหมด 5 แปลง ทักสอบถามได้เลยนะคะ พื้นที่แต่ละพื้นที่ราคา จะไม่เท่ากัน นะคะ ใครอยากได้ล็อกแปลงไหนจองก่อนได้เลย ดูผีเสื้อบินเยอะแยะเลย ให้ดูนะคะ คือพื้นที่มันยังอยู่ในส่วนของธรรมชาติเงียบสงบ ถ้าทุกคนสังเกตได้ ความเงียบ นะคะ ถ้าใครรักความเงียบสงบก็ มาอยู่แบบนี้ หิวใจ ผีเสื้อ โอเคค่ะ สวยงาม สนใจสอบถามได้นะคะ เอ๋มีเบอร์ ติดไว้ให้ แล้วก็ทักได้ทั้งเบอร์ทั้งไลน์เลยนะคะ บ๊ายบาย